วกคำผิด หรือว่าแบบ loop ผิดตั้งตัวแปรผิดอะไรเงี้ย เราก็จะ develop บน release branch ไปเรื่อยๆ แต่เนี้ยห้ามเพิ่มฟีเจอร์ใหม่นะ ทำแค่แก้บั๊กอย่างเดียว แก้บั๊กที่สำคัญด้วย ถ้าไม่สำคัญยกไปไว้ทำทีหลัง มันเขียนว่า only bug fix นะครับ ก็พอ fix เสร็จแล้ว เราก็ merge กลับไปที่ทั้ง develop แล้วก็ master เพื่อให้ source มันตรงกัน อันนี้คือหน้าที่ของ release branch ส่วน hotfix branch มันก็อยู่ระหว่าง develop กับ master เหมือนกัน แต่อันนี้มันจะเร่งด่วนกว่า release branch ขั้นตอนมันจะสั้นๆ แล้วก็แบบ คือถ้ามันเป็นบั๊กร้ายแรงที่จำเป็นต้องแก้เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่แก้เนี่ยระบบจะล่ม database จะเน่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็แตก branch มาจาก master เลย จะเห็นว่า release มันจะแตกมาจาก develop นะครับ แต่ hotfix เนี่ยมันจะแตกมาจาก master ว่าเราต้องการแก้ที่ production site นะครับ เมื่อแก้เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือน release ก็คือเราต้อง merge back กลับไปที่ master แล้วก็ develop อ่ะ พอเวลามันเอาระบบทุกอย่างมารวมกันมันก็จะดูยุ่งๆอย่างเงี้ย แต่เวลาใช้งานจริงเราก็จะใช้ทีละ branch แหละ ไม่ได้ใช้พร้อมๆกันทั้งหมด โอเค หมด <laughs> นี่เป็น reference ที่พี่ใช้นะครับ ก็จะมีอยู่ จริงๆก็ copy ไว้ให้แล้วล่ะ ก็จะมีหนังสือชื่อ Pro Git อันนี้ ถ้ามีเวลานั่งอ่านมันไปทีละบทแล้วลองทำตามนะครับ รับรองว่า pro Git จริงๆ ถ้าอ่านจนหมดได้ โดยเฉพาะบทสุดท้ายพี่ยังอ่านแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ <coughs> แล้วก็ตัว Git Branching Model ที่เห็นเมื่อกี้เป็น Git Workflow เนี่ยพี่เอามาจาก ของคุณวินเซนต์ไดเซนนะครับ โอเคถ้ามีคำถามหรือว่าอยากจะปรึกษาจะสมัครงานหรือจะอะไรก็ติดต่อพี่ได้ที่นี่นะครับ ที่อีเมลก็ได้หรือที่ Facebook ก็ได้ add มาจะได้เล่น SimCity กัน โอเคก็ การบรรยายวันนี้ก็คงจบลงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีเสื้ออยากแจกอะ ถามอะไรดีนะ เอางี้ ใครมีคำถามไหมครับ หลับกันหมด เชิญครับ76 76คืออันนี้หรือเปล่าครับ
บอกว่า quick branch นี่คือมัน quick กว่าข้างล่างยังไง
ก็มันสั่งครั้งเดียวครับ มันแค่สั่งคำสั่งเดียวแทนที่จะสั่งสองคำสั่งแค่นั้นแหละครับ แต่คุณสมบัติของ branch ที่ได้มาเหมือนกัน ไม่แต่อยากแจกอะ <laughs> มารับหน่อยเถอะ
งั้นขออีกคำถาม
ได้ครับเชิญครับ
ถ้าเกิด commit เสียครับทำอะไรสักอย่างผิดอย่างเช่น commit ผิดอย่างเงี้ยครับแล้วมันอยู่ในอดีตไปแล้วอ่ะมันโดน commit ซ้ำไปหลายครั้งแล้วอ่ะแต่ไปถึงการ เราจะกลับไปแก้มัน
เท่าที่ผมเคยอ่านมานะ ถ้ายังไม่พุชขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ เรายังสามารถแก้ได้โดย เขาเรียกว่า cherry pick หรืออะไรเงี้ยคือผมยังไม่ได้ลองละเอียดนะ เพราะปกติ <coughs> ฝนตกซะแล้ว ปกติผมจะ replace ทับเอา คือเหมือนว่าถ้าไหนเสียก็เอาอันที่ดีทับเอา ประมาณนี้ครับ
มันอยู่เก่าแล้วนะ
ก็เหมือน คือเหมือนแก้ใหม่แล้วก็ commit ใหม่ครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ทำอย่างนี้อยู่ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ มีอาจารย์ครับ เปิดเองได้ครับ อย่างที่พี่ใช้เนี่ยพี่ใช้แพ็กเกจชื่อ Gitolite มันจะอยู่รันอยู่บน Linux นะครับ ถ้าเราใช้ Red Hat Fedora หรือ CentOS เนี่ย สามารถ yum แล้วก็ install ได้เลย แต่บน Windows พี่ไม่แน่ใจว่ามันมี Git Server หรือเปล่า Debian มันน่าจะมีนะ พี่รู้สึกว่า Debian มันค่อนข้างอัปเดตแพ็กเกจมากกว่าพวก Fedora อีก แพ็กเกจมันชื่อ Gitolite นะครับ ชื่อนี้ Gitolite มาเนี้ย GITO แล้วก็ LITE นะครับ แต่ถ้าจะทดสอบนะ ลองใช้ Bitbucket ทดสอบไปก่อนก็ได้ เล่นกับ Bitbucket มันง่ายดี มันตั้งเซิร์ฟเวอร์ให้เรา ขอบคุณครับ มีคำถามไหมครับ ถามหน่อยเถอะเหลือเสื้ออีก2ตัว จะได้กลับบ้าน เชิญครับ
Bitbucket อะครับที่ถ้าเกิดจะทำเป็นทีมเนี่ย ไอ้คำว่า user ที่มันบอกว่า limit นี้มันหมายความว่าไงครับหมายถึงว่าสมมติถ้าจะทำเป็นทีมแต่ละคนต้องมี account ตัวเองหรือว่า
แต่ละคนก็ต้องมี account ตัวเอง แล้วก็ user name user ที่เข้ามาใช้ private project ได้ ถ้าจะฟรีก็ใช้ได้แค่ 5 คน ถ้าเกินกว่านั้นมันจะเก็บตังค์
เพราะว่า5คนหมายถึงว่ามีคนมาดึงมาอะไรพวกนี้
มีคนที่สามารถมาดึงได้ แค่มันอยู่ในเนี้ยนะ เอ๊ะขอพี่ไม่ได้ต่อเน็ต นะแป๊บหนึ่ง บิดครับเจ็บ คือมันจะมีอยู่ในหน้าแอดมินนะครับว่าตอนนี้โปรเจกต์นี้เรามีกี่ user แล้ว คิดว่ามันน่าจะนับรวมกันทุกโปรเจกต์ของเราครับ
ก็คือต้องเซตเองใช่ไหมครับว่าจะให้ใคร
ใช่เราต้องเซตเองว่าจะให้ใครเข้าบ้างเราสามารถ invite ได้ invite ไปที่อีเมลได้ ขออีกหนึ่งคำถามครับเชิญครับ
Git ใช้ควบคุมเวอร์ชันของไฟล์ที่เป็น Word เลยหรือเปล่าครับ
ก็อย่าง Presentation ของพี่เนี่ยมันเป็น Keynote มันก็ลักษณะเดียวกับ Word นะคือเป็น Document ที่เป็น Binary เหมือนกัน พี่ก็เข้า Git ได้แต่ว่า มันจะได้แค่เก็บเป็นเวอร์ชันมันจะไม่สามารถแตก branch แล้วมา merge ได้ <laughs> เพราะถ้า merge binary มันคงแบบนะมันจะเละๆอยู่ว่า ขอบคุณครับเมื่อกี้เห็นมีน้องยกอีกคนนึง อะไรนะครับ เดี๋ยวเล่าประวัตินิดหนึ่งอุ้ยเหลืออีก1 นาที เมื่อก่อนพี่ใช้ Subversion แต่ว่า Subversion เนี่ยเวลาแตก branch มันลำบาก คือเวลาแล้วก็ ข้อดีของ Git มากกว่า Subversion คือมันมี local repository คือเวลาเราแก้ไขอะไรไปเนี่ยเราสามารถ commit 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 ใน local ไปเรื่อยๆ โดยที่เรายังไม่ต้องไปอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ครับ อย่าง Subversion เนี้ย ถ้าเราต้องการ commit เวอร์ชันไว้เนี่ยมันจะต้องอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ตลอด แล้วพอมีเพื่อนร่วมทีมของเราดาวน์โหลดโค้ดที่เรายังทำไม่เสร็จไป ชีวิตมันก็จะเริ่มจะ รันทดใช่ปะ <coughs> Git มันทำให้เราสามารถทำ versioning ใน local ได้ก่อน อย่างเราแก้ไฟล์อยู่แล้วแบบค้างอยู่แต่อยากเซฟลงเวอร์ชันแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ย Git มันก็ทำให้ได้ แล้วการแตก branch มันจะง่ายกว่า มีอะไรแจกไหม <laughs> เสื้อหมดแล้ว <laughs> เอายอดถอดเสื้อให้น้อง นะครับ
เพราะว่าอย่าง Git เนี่ยมันจะทำในแง่ของ develop software Git จะ จัดการในส่วน version control ในส่วนของ source code ให้ใช่ไหมครับ ทีนี้ในส่วนของเวลา develop web ในส่วนของ data ที่ไม่ใช่ source code เนี่ย
ไม่น่ามีนะ
มันจะมีอะไรที่สอดคล้องกับถ้าสมมุติมันมี pattern ไหม หรือว่ามีชุดของเครื่องมือไหม เช่น ถ้าคนเนี้ยจัดการ source code ให้ Git มันเกี่ยวข้องกับ Data ไหมจะแนะนำว่ามันควรจะใช้เครื่องมืออะไรไหม
ยังไม่เคยหานะ สงสัยต้องเดี๋ยวจะลองหาดูถ้าได้คำตอบแล้วจะมา
แล้วปกติอย่างที่เว็บไซต์ที่
บอก
ThinkNet นะครับ การจัดการเกี่ยวกับ revision ของ Data นั้นจะใช้วิธีไหน
ตอนนี้ Data จริงๆยังไม่มีเวอร์ชันเท่าไหร่ คือเราเน้นแต่ที่ source code คือตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่บ้างแบบ source code เวอร์ชันนี้กับ database structure นี้ อย่างเงี้ยตอนนี้ยังใช้คนดูอยู่ นะครับ
สมมุติโปรเจกต์ผมใหญ่สัก1 กิกนี้แล้วถ้าผมใช้ Git เข้าไปเนี่ยก็จะ ใช้พื้นที่เพิ่มเท่าไหร่
โปรเจกต์1 gig มันขึ้นกับว่าน้อง commit ถี่แค่ไหน ถ้า commit แก้ไขทุกไฟล์ ทั้ง1 gig แล้ว commit ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมัน คร่าวๆก็คือคงใช้พื้นที่ประมาณสัก 10-20% ของการ commit ต่อครั้งนะครับ <coughs> สมมุติ commit สมมติโปรเจกต์ source code 1 gig ใช่ไหม commit ทีละ100 เมก ก็จะเพิ่ม version มาสัก 20-30 เมกไปเรื่อยๆครับ คือ Git มันคือมันเก็บ snapshot ของทุกไฟล์แล้ว compress แล้วก็เก็บทับไปเรื่อยๆถ้ามีเวอร์ชันเยอะถ้ามี commit เยอะมันก็กินที่ไปเรื่อยๆวิธีแก้ก็คือเราอาจจะต้องตัด ไอ้โปรเจกต์เก่าๆทิ้ง แล้วก็เอาเฉพาะ commit ใหม่ๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างในไซต์จริงสมมุติว่าตัว source code ของที่ใหญ่ที่สุดของ ThinkNet เนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้อง provide เนื้อที่ ประมาณ สเกลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ source code มันไม่ค่อยเยอะ มันไม่ค่อยใหญ่มากที่ใหญ่มันจะเป็น Data ที่เป็นพวก map ที่เป็นรูป map อะไรพวกเนี้ยพวกนั้นประมาณ เท่าไหร่วะ น่าจะแบบ คือถ้าเต็มที่อาจจะถึง10 เทราอะไรประมาณนี้แต่นั้นคือ Data ตัว source code มันก็ ไม่กี่ร้อยเมกอะไรเงี้ย เชิญครับ
ขอถามต่อจากข้อที่แล้วนะครับของอาจารย์ ก็คือว่า โปรเจกต์ที่ใหญ่ๆยกตัวอย่างของ ThinkNet นะครับโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะถามว่าใช้เวลา ของคนที่มา maintenance เนี่ยคิดเป็น man hour ของคนที่ดูแลทั้งโปรเจกต์แล้วเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ โปรเจกต์อะครับ
ยังงงคำถามอยู่
คือว่าเราใช้ man hour ของคนที่มา
ในการ manage source code อะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ดูแล
ในการ manage project
ใช่จะใช้เวลาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเวลาในการทำโปรเจกต์
กะไม่ถูกนะ
ประมาณ
เพราะว่าจริงๆบริษัทผมก็ คืออย่างที่ป่านบอกก็คือกำลังอยู่ในระหว่างโต มันยังไม่มีการ วัดการอะไรแบบที่เป๊ะๆนักนะครับ ก็เลยยังไม่แน่ใจคำตอบว่าประมาณเท่าไหร่
ถ้าสมมุติคิดคร่าวๆจากในทีมที่กระจายงานไป
คนที่ manage กะไม่ถูกจริงๆนะ
แสดงว่าแรงงานยังเหลืออยู่
แต่คนน่ะไม่เหลือนะ <laughs> คนน่ะโดนกินหมดแล้วก็มีงานรออยู่เพียบเลย เพราะนั้นน้องๆก็เข้ามาได้นะครับ
ไม่ใช้ ไม่ได้ลองตัวที่ชื่อ Assembla
แต่พี่ยังไม่ได้ลองนะมันเอาไว้ทำอะไรบ้างครับ
มันคือ git hosting อีกตัวหนึ่ง
มันเหมือนมันจะมีพวก issue tracking workflow อะไรพวกนี้ด้วยใช่ปะ
ก็ มันสามารถ private ได้ แล้วก็ unlimit คนได้ แต่ว่ามันก็จะ limit ว่าทำได้2 gig แล้วก็ไม่มี issue tracking ไม่มี
อ๋อ
อะไร
ก็มันอย่าง GitHub หรือว่า Bitbucket มันก็มีพวกนี้เหมือนกัน แต่ว่าคือแต่ละเจ้ามันก็มี criteria ต่างๆกันแหละ Assembla ก็เหมือนจะมีเพื่อนที่ใช้อยู่เหมือนกัน โอเคสมควรแก่เวลาแล้ว ใครยังมีคำถามอีกไหมครับ ถ้ายังไม่ถามวันนี้จะอีเมลมาถามพี่ก็ได้นะไม่มีปัญหา อย่างนั้นเดี๋ยวโอนไมค์คืนให้อาจารย์ป่านครับ
ครับก็ขอบคุณพี่ Karn Sakulsak นะครับจำชื่อไว้นะเผื่อไป ThinkNet นะครับใครอยากร่วมงานกับ ThinkNet หรืออยากจะไปทดลองบอกว่าThinkNet มันสนุกขนาดไหนนะ ให้ไปลองทำได้ไหมครับฝึกทำ
ได้คือ <coughs> จริงๆตอนนี้สมมุติอยากจะทำพาร์ทไทม์หรือว่า คือถ้าอยากจะทำพาร์ทไทม์หรือว่าฝึกงานอะไรอย่างนี้ก็ลองมาคุยกันได้นะครับ อีเมลมาคุยกับพี่ก่อนก็ได้ หรือถ้าอยากไปเยี่ยมชมบริษัทก็ไปที่ตึก เฮเดเซ็นเตอร์ชั้น 14 สีลมนะครับแต่ตอนนี้เองเดินถึงถ้าฝนไม่ตก
นะครับก็ ขอขอบคุณพี่การมากนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญน่ะฟังมาจนจบแล้วถ้าใครยังไม่ get idea ตอนต้นเนี่ยหวังว่าฟังมาจนจบก็พอน่าที่จะพอรู้บ้างแล้วว่าออกไปในโลกภายนอกเนี่ยเจอแน่ๆอาจจะไม่เจอยี่ห้อนี้อาจจะไม่เจอ
อ่า
Git อาจจะเจอบรรพบุรุษของ Git ก็เป็นไปได้แต่ยังไง version control สำคัญแน่นอนนะครับก็ยังไงขอเสียงปรบมือให้กับพี่ Karn Sakulsak นะครับ
นะครับ
นี่ มีของที่ระลึกจากคณะ วันนี้มาอะไร
เอารถมาเอารถมา
นะครับ เอารถมานะครับงั้นเพิ่มได้อีกเล่มสองเล่มยังหนักได้ใช่ไหมครับนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่มาให้ความรู้น้องๆได้แชร์ประสบการณ์จากพี่ที่ ทำงานด้านนี้จริงๆนะครับก็อาจจะใช้ยืนยันได้แหละ ว่าสิ่งนี้นะครับเมื่อออกไปเนี่ยก็เป็นประโยชน์ในการทำงานและหางานแน่ๆนี้ก็ขอมอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากคณะไว้ให้นะครับ
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวช่วยคิดแทน ThinkNet นะเดี๋ยวเรา ถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนักเรียนนั่งอยู่ที่เดิมนั่นแหละนะครับเดี๋ยวขอเชิญ ทุกคนอ๋อ มีอีกโทษที